ผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมใน My Escape นะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมก่อนจะเข้าเรื่องนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Fnet นั้น ชอบพูดถึง Fnet ตลอดเลยเว้ยมัน F F NFT นะมันอ่านว่าอย่างนี้นะครับผมตัว F ผมพยายาม ชิน มันคือแหล่งรวมศิลปะหรือ Art Gallery นะในโลกโซเชียลอย่างแท้จริงนะครับผมทำไมถึงพูดอย่างนั้นอย่างแรกคือ ไอตัวบริษัทดั้งเดิมของเขาเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับการรักษาศิลปะนะครับผมแล้วก็ใน background ของเขาที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เขาได้เล่านะเขาคิดว่า 50% ในอนาคตเนี่ยไอพวกศิลปะต่างๆมันจะแปลงเป็น NFT ได้หมดนะครับผม สำหรับพันธกิจของเขาที่เกิดขึ้นนะรูปแบบที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะแปลงไอตัวศิลปะเนี่ยให้มาเข้าสู่รูปแบบของ NFT มากยิ่งขึ้นแล้วก็ อัปเกรดงาน artwork ให้มากให้เป็นระดับที่มากกว่า ขออภัยครับโค้ก ไม่ได้โฆษณามันเลยขออภัย สำหรับ artwork ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างปาโบหลุยส์ปิกัสโซอย่างเงี้ยหรือปีเปอร์ แต่ละคนผลราคานี่คือราคาผลงานนะครับราคาผลงานนะที่คุณสามารถซื้อได้จริงๆนะครับโดยอาจจะใช้ถ้าจะใช้ทอนก็สามารถซื้อได้ ซึ่งรูปพวกนี้เนี่ยก็จะเก็บในแกลเลอรี่หรือคุณจะเอากลับมากับตัวก็ได้แต่สำหรับผมผมมองว่าคุณอยากจะเอารูปราคานี้กลับมาโดยการขนส่งของประเทศไทยหรือเปล่า ถ้าคุณตอบผมได้ผมก็โอเคไม่มีปัญหาแต่สำหรับที่เขาสต็อกเป็น store ของเขานะครับที่เป็น fine art เนี่ยมีระบบป้องกันไฟควัน CCTV มีระบบ control ที่ดีมี private ในการดูคือ คุณคิดในแง่ที่เป็นแง่บวกนะว่า ถ้าคุณอยากจะเสี่ยงขนาดนั้นโดยการนำสินทรัพย์ที่คุณซื้อมาในราคาแพงเข้าประเทศโดยที่การขนส่งประเทศเรานั้นเป็นระบบ การโยน คุณก็ลองคิดดูแล้วกัน NFT token นี้สามารถซื้อได้ผ่านทาง Ethereum Tron แล้วก็ BSC ก็สามารถซื้อได้นะครับผม ศิลปินที่อยู่ในที่เขาแนะนำในสังกัดของเขานะมี Pablo หรือ Picasso ที่ทำงานในด้านวงแวดวงศิลปะมา 20 กว่าปีนะครับแอนดี้วอร์ฮอลหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับผม ปัก ผมไม่รู้จักว่ะ ปักกับปีเปอร์ผมไม่ค่อยรู้จักนะครับผมขออภัยด้วยใครรู้จักสามารถมาบอกได้นะครับ สำหรับ ทีมงานของเขาเนี่ยเขาทำงานในแวดวงศิลปะมานานแล้วนะครับแล้วคนคนหนึ่งที่เป็นประธานของเขานะคือสตีฟแซดนะครับผมหรือคุณสตีฟหลุยนะครับผมสตีฟเล่านะครับ คำนี้อ่านว่าเล่าเป็นน่าจะเป็นแซ่เดียวกับเล่าปีนั่นแหละครับผม เขาทำงานเกี่ยวกับ ไฟฟ้า Energy ไฟฟ้านะครับผมหรือวิศวะไฟฟ้านะแล้วก็การเงิน MBA นะครับผมก็ ว่ามันก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะสำหรับแบบลักษณะที่เขาจะเอามาทำในแนวนี้นะสำหรับใครที่สนใจในการซื้อโทเค็นตัวนี้คุณต้องย้ำเตือนตัวเองก่อนนะครับว่าคุณชอบในศิลปะที่เกิดขึ้นหรือเปล่าหรือคุณรักในศิลปะหรือเปล่านะครับในอนาคตราคามันอาจถูกหรือแพงก็ได้ใครจะไปรู้ตอบไม่ได้นะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะสร้างตัวเองเป็นแกลเลอรี่นะครับผม Art Gallery Journey ที่เกิดขึ้นในอนาคตและ เขาร่วมมือกับ วิงนะครับผมแล้วก็จัสตินซันในตัว Tron นะในอนาคตเราอาจจะได้เห็น digital asset ใหม่ๆนะครับผม digital artist ใหม่ๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผม ในอนาคตที่เขาวางไว้นะครับใน governance ที่มีการผ่านแล้วนะคือ Andy Warhol Artwork ที่จะอยู่ในBinance NFT นะครับผมไม่แน่ใจว่าอาจจะจับหรืออาจจะประมูล อันนี้น่าจะเป็นประมูลนะเพราะว่า Action น่าจะเป็นประมูล แล้วก็มีการซื้อคืนแล้วก็ burn เหรียญ NFT token ตัวนี้นะครับผม มีแน่นอนนะในอนาคตนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเลือกO Daily NFT Carnival นะครับ ซึ่งอาจจะมีเกิดขึ้นมานะในแบบ ครั้งหนึ่งในต่อเดือนเป็นไปได้นะครับผมเราก็มาดูกันว่าอนาคตของตัวนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมปัจจุบันนี้มีคนถือครองตัวนี้อยู่ 2,110,000 กว่าคนนะครับผมใน address นะ โดยที่ผมมองไว้อย่างหนึ่งก็คือผมเป็นหนึ่งใน 20,000 คนนะครับผมที่อยู่ในที่เก็บเหรียญตัวนี้นะในโลกใบนี้นะ ก็ถือเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งที่ว่าคนไทยคนหนึ่งก็อยู่ติดอันดับโลกเหมือนกันนะเว้ย คือเอาขอไม่บอกว่าอยู่ในระดับไหนแล้วกัน เดี๋ยวมีปัญหานะไอตัว โทเค็นตัวนี้เนี่ยถ้าอนาคตเป็นไปได้สวยผมอาจจะมีการ แจกเล็กๆน้อยๆนะครับผม ขอบอกว่าเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมต้องเข้าใจด้วย เพราะตัวนี้อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างพุ่งในปีหน้าใน ปีหน้านะปัจจุบันนี้เขามีอะไรบ้างที่อยู่ในสังกัดของเขานะครับผมก็สามารถเข้ามาดูได้นะมี F Avatar F Avatar นี่คืออะไร นี่ผมกดอะไรเข้าไปเนี่ย มี Avatar นะครับผมที่ มีลักษณะที่เป็นศิลปะเฉพาะตัวนะ เป็นอวตารนั่นแหละของแต่ละคนนั่นแหละครับผม อันต่อมาก็เป็น ทีพังนะครับผม อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่าไม่ได้อันนี้ไม่ได้เจาะจงเข้าไปนะครับก็มีแบบโลกที่มันสร้างขึ้นมาต่างหากด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจที่จะเข้ามาติดตามดูในอนาคตต่อไปนะครับในคลิปหน้าๆนะทีพังนะครับผม ให้ดูผ่านๆคร่าวๆนะว่าในโปรเจกต์ที่เขาทำมีอะไรบ้างนะครับผม ยังไม่ขอเจาะลึกเข้าไปนะอันนี้ก็มี ในเปิดใน Gate.io นะครับผมก็50 USDT นะปัจจุบันนี้ก็ น่าจะไปสูงแล้วล่ะนะครับ มี F Party Club นะครับผม Tron เราเปิดดูทีละอันนะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็อยากจะให้ทุกท่านได้รับรู้นะครับผมว่ามีโครงการอะไรบ้าง ไม่ได้ ไม่แอดไม่ได้โดย อันนี้มีอะไรบ้าง มีรายละเอียดของตัวศิลปะของงาน NFT นะครับผมก็ว่ากันไปนะ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือลักษณะที่คุณสามารถที่จะมี รูปแบบนะครับที่เกิดขึ้น ในอนาคตมากยิ่งขึ้นนะครับผม คือเส้นทางในการเดินทางอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีเส้นทางเดียวเสมอไปนะการที่ขึ้นภูเขาได้เนี่ยคุณสามารถจะขึ้นได้หลายๆทางนะครับผม ถ้าคุณมองแค่ จะขึ้นเขาอย่างเดียวแล้วไปขึ้นในทางที่ลำบากเนี่ยผมก็ว่ามันก็ไม่ได้เป็นหนทางที่เหมาะสมสำหรับคุณนะ ก็พยายามมองว่าเส้นทางไหนที่เราสามารถขึ้นได้แล้วไม่ลำบากจนเกินไปก็ลองขึ้นดูนะครับผม ตัว IKB Starry NFT แล้วก็ Biptron Betron Tron Root แล้วก็สุดท้าย Cool Catron อันนี้คืออะไรเจ๊งเหรอ เจ้าเหมียวสุดคูลเอ้ย เดี๋ยวมีภาษาไทยด้วยเหรอ โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้อ๋อนี่อันนี้นี่น่าเป็นคนไทยสร้างไหม เป็นไปได้ว่านี่น่าจะเป็นคนไทยสร้างหรือเปล่า เพราะถ้ามีภาษาไทยส่วนหนึ่งน่าจะเป็นคนไทยสร้างครับ เขาคงไม่สร้างโดยที่ เอาภาษาไทยเป็นภาษาแรกแน่ๆนะครับผมถ้าเขาไม่ใช่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนไทยนะครับผม ก็น่าสนใจอยู่นะ ตัวทอนรูท อันนี้ ไม่ได้เจาะลึกในรายละเอียดขออภัยเลยนะครับผมแต่น่าจะเป็นเกมเหรอ ต้องดูโค้ดข้างในครับตอบไม่ได้ อันนี้เป็นเบรทรอนนะครับผมที่เป็นเอาตัว F มา Special F ออกมานะครับผม และตัวนี้ก็เป็นอะไรวะ Reborn Starry NFT น่าจะเป็นตัวเกมที่เกี่ยวกับดวงดาวนะครับผมซึ่งอันนี้เราไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะครับตอบไม่ได้ มันขึ้นชันนะหายไปหนึ่งเหรอ อะไรหายไปวะ ก็มีโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่หายสาบสูญไปนะครับผมก็เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะไม่ใช่ทุกโปรเจกต์นะที่จะสำเร็จรุ่งนะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับผมสำหรับคนที่จะเข้ามาถือเหรียญนี้นะคุณต้องเข้าใจในตัวศิลปะก่อนนะครับผมอาจจะไม่ได้เก่งในด้านศิลปะมากขนาดนั้นนะแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบในงานศิลปะนะแล้วผมก็ทำมันแล้วก็ลงทุนกับมันจริงๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมป้อมนะครับถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ